ตูมตามพ่อสื่อเน็คมีนตราปิ๊งกันแล้ว ทำเอาแฟนๆ ขอบตาร้อนผ่าวเมื่อเน็คนฤพลทำเซอร์ไพรส์นำก้อยสดๆ ไปเสิร์ฟขอความรักจากมีนตราอินทิรา ลูกทุ่งสาวร่วมค่ายแกรมมี่โกลด์กลางรายการดาราพารวย ทางช่องวัน 31 เหตุเพราะมีนตาชอบกินก้อยมากๆ งานนี้เน็คเล่นมุก ยกก้อยจากร้านตัวเองไปเสิร์ฟให้เธอ บอกว่าไม่รู้มีนตาจะคิดอย่างไรกับตนเอง แต่ตนก็รู้สึกเวลาเข้าฉากละครด้วยกัน หัวใจมันเต้นตึกๆ ทำเอามีนตราต้องหม่ำก้อยแก้เขินกันไปหลายคำ เปิดใจว่า เขาขอเป็นแฟนตามจีบอยู่ สถานะน่าจะเลยเพื่อนสนิทไปเล็กน้อยประมาณนั้นค่ะ เขาน่ารักดีค่ะ เป็นคนจริงใจมากๆ พี่ตูมตามก็รู้ดีเป็นผู้ชายง่ายๆ น่ารักดี จริงๆ คุยเป็นเพื่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลย วันนี้รู้สึกดี มีความสุขแฮปปี้มากค่ะ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปก็ว่ากันอีกต่อไป ที่อยู่เป็นปัจจุบันก็พอแล้วค่ะ ซึ่งเน็คกับมีนตราปิ๊งรักกันในกองละคร รัก10ล้อรอ10โมงทางช่องวัน 31 โดยมีตูมตามยุทธนาพระเอกในเรื่องเป็นพ่อสื่อ ละครลาจอไปนานแล้ว แต่หัวใจคู่นี้เบ่งบานสานสัมพันธ์ต่อ โพสต์รูปไปเที่ยวทานข้าวด้วยกันบ่อยๆ ก่อนวันที่ 6 ธันวาคมปี 63 ที่ผ่านมาเน็คนฤพลบวชแทนคุณพ่อแม่ที่จังหวัดสุรินทร์ มีนตราก็ใส่ชุดไทยไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ล่าสุดมีนตรามีผลงานร้อง featuring ยังฮักไผอีกได้บ่กับมนแคนแก่นคูน ซึ่งตอนนี้ยอดวิวพุ่งทะลุ 118 ล้านวิวไปแล้ว ก็ขอให้เน็คและมีนตราปังๆทั้งเรื่องหัวใจและเรื่องงานนะครับ ขาปนีขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ